ผมสวัสดีครับวันนี้ อุบลเจอชัยภูมิผมกีฬาสุรินทร์เกมครับผม แปดแปดครับผม ต่อครับผมต่อ อึ๊บ อึ๊บ ไปได้ ฟาวผมชัยภูมิทำฟาว อุบลเสิร์ฟครับอุบล อุบลขึ้นนำแล้วครับ เก้าแปดอุบลขึ้นนำครับผม เบอร์สิบสี่เสิร์ฟต่อครับ อุบลเสิร์ฟมาแล้วดิโลรับ ได้ไหมแก้ข้าม ชนกันครับผมชัยภูมิชนกัน อุ้ย อุบล เปรียวลมครับผม ตัวเล็กแต่เปรียวครับผม เสิร์ฟต่อครับเบอร์สิบสี่ สิบแปดแล้วครับอุบลขึ้นนำแล้วครับผมอุบลพลิกครับผม ตัวเล็กแต่ตัวเล็กแกร่งครับผมแข็งแรงครับอุบลตัวเล็กผิว แต่ระยะยาวจะเป็นยังไงดูกันครับผมนี่ ตั้ง ชัยภูมิ อุบลอุบลตบได้ไหม รับได้ ไม่เป็นไรเอาได้โอ้โหไล่เส้นเลยครับผม พื้นที่ว่างชัยภูมิไล่เส้น เก้าสิบ ชัยภูมิเสิร์ฟครับผม สิบสิบครับผม ชัยภูมิกลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้ว ชัยภูมิเสิร์ฟแรงมากโอ้โห โอ้โห โอ้ ลักไก่ไม่ได้ครับผม ชัยภูมิลักไก่ไม่ได้ อ่าเบอร์เก้าอุบลเสิร์ฟต่อครับผม คล่องตัวเล็กแต่คล่องครับผม อุบลเสิร์ฟมาครับผมชัยภูมิ ตั้ง ตบโอ้โห วิ่งอ้อมมาตบ อุบล อุบลได้ครับผม อุบลนี้ ตัวเล็กพริกขี้หนูผม ตัวเล็กแต่สู้ได้ผมอุบล อุบลมาแล้วอุ้ยนั่งรับเลยชัยภูมิชัยภูมิ อุบลยังไงทำไงอุบลหัวเสาโอ้โห ฟาวชัยภูมิฟาวสามรอบแล้วครับผม สิบสามสิบแล้วครับผม ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆชัยภูมิครับ อุบลพลิ้วมากอุบลตัวเล็กพลิ้ว ฮึบ หล่นหล่น เรียบร้อยไหม ข้ามไปก่อน อุบลอุบลทำไง อุบลไล่เส้นลงสวยครับผม อุบลไล่เส้นลง อุบลเสิร์ฟต่อครับผมอุบลขึ้นนำแล้วครับผมพลิกนำแล้วแซงแล้วสิบสี่สิบครับผม ตัวเล็กพริกขี้หนูครับผม โอ้ ชัยภูมิพลาดเองครับผม ชัยภูมิยังไม่ ยังไงอ่ะเล็กๆน้อยๆผมพลาด พลาดเรื่องไม่น่าพลาดนะ อ่าฝั่งอุบลนี้โอ้โหเฟี้ยวครับผม ตัวเล็กพริกขี้หนูผม เสิร์ฟมาแล้วอุบลเสิร์ฟมาแล้วรับ ชัยภูมิจะคืนได้ไหม อุบลได้อีกแล้ว สี่ครั้งแล้วครับผมฟาวสี่ครั้งแล้ว ขอเวลานอกครับผม
ทีมจังหวัดชัยภูมิขอเวลานอกครั้งที่สอง
ชัยภูมิขอเวลานอกครับผมโดนพลิกโดนขึ้นนำแล้วสิบหกสิบครับผม อุบลขึ้นนำครับผมสิบหกสิบครับผม เจอเล็กพริกขี้หนูอุบลเข้าไป